เอ้า มันขึ้นโคตรดีตัวนี้ตรงแนวเลย
โอเคครับผมผ่านครับตัวแรก ทีเดียวขึ้นนะครับไม่ต้องแต่งด้วยตัวนี้เพียวๆลมพอได้เล่นครับ ถ้าอยากใส่ก็ถ่วงตูดอีกนิดนึงนะครับสนไม่ต้องใส่นะครับสน โอเคนะครับตัวนี้ โอเคครับผ่านนะครับ สวยเลยนะครับไม่ต้องสนนะครับ โอเคครับผมผ่านไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นิ่งครับ
แต่งนิดหน่อยกินขวานิดนิด
กินขวาหน่อยหนึ่งนะครับตัวนี้
เป็นเป็นลม นี่ต้องรอดูลมแรง
ใช่ลมมันไม่ค่อยแรงมากนะครับพอได้เล่นอยู่ มองไม่ค่อยเห็นเว้ย ติดขวาหน่อยเดี๋ยวอันนี้ต้องเคาะซ้ายนิดนึงแล้วก็ใส่ดินน้ำมันเพิ่ม นิดหน่อยให้มันสะบัด อันนี้นิ่งไป โอเค เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับ
โอ้ คงโชว์รอบหนึ่ง
ครับเจ้าของพี่เบนซ์ครับ
ครับผม
อันนี้เป็น
ตัวเลย
ตัวเดิมนะครับเป็นงานแก้นะครับอันนี้เปลี่ยนตัวกลางนะครับ
ซิ่งเหมือนเดิม แต่ซิ่งก็ดีกว่าเดิมด้วยใส่กว้างกว่าเดิมหน่อย
กล้องไม่โฟกัสเว้ย
แล้วอีกตัวหนึ่งครับตัวใหม่ของผมตัวนั้นต้องเอาลงเอามาแก้นิดนึงนิ่งไป
มืดว่ะ ต้องถ่ายไกลๆ
เออ โหซิ่งเลยจบเลยตัวนี้
ไอตัวนี้เป็นตัวเจาะรูใส่ไฟนะครับตัวนี้
ครับงานแก้ครับเมตรสามสิบ แก้อก เฮ้ยโดนเชือกสายพานนะ
ล่วงแพทกูกระทืบซ้ำ
โหดดีอะ
คือการแสดง
ปิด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 ถ่ายใหม่ดีกว่าเมื่อกี้พูดเข้าไป
ไปตัดออกก็ได้
ตัดออกได้ใช่ไหม เนี่ยครับโอเคเลย
การแสดงครับการแสดง
เออได้แล้ว
จบแล้วนะตัวนี้ โอเค ลมก็ โอเคอยู่แรงอยู่ ถือว่าใช้ได้
ลมร้อนครับลมร้อน
ลมร้อน
ลมร้อนไหนลมหนาวอยู่เลย
ลมหนาวอยู่เลยนะ
อ๋อครับลมหนาวครับ
<laughs> ลมหนาวอยู่เลย
อ๋อ ครับผม เครื่องบินจะกบธนูหน่อยนะครับ บินอยู่นู่นเครื่องบิน
โอเคผ่าน
เดี๋ยวพา ปีกแข็ง
โอเคครับผมก็สุดท้ายนะครับมองไม่เห็นนะครับ ตัวดำนะครับ ตัวขาวปีกดำนะครับ ก็กว่าจะแต่งได้นะครับ หลายรอบนะครับ มองไม่เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม